สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านนะครับ มาดูเขาปรับทัศนียภาพนะครับพี่น้อง เขาจะทำเป็นไอ้โรงงานทอผ้านะครับ มาดูเขาทำงานกันนะครับพี่น้อง ปรับทัศนียภาพ เป็นโรงงานทอผ้าไหม ก็เป็นของโครงการนะครับพี่น้อง เป็นโครงการเขา แต่เรามีโอกาสพอดีมันเป็นติดกับที่สวนของเรานะครับ เราก็เลยแวะมาดูสักหน่อยว่า เขาทำอะไรกันยังไงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงโครงการของเขา เราก็เลยมา สงสัยจะเก็บงานแล้วนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันเขาก็ปิดถนนแล้ว กั้นดิน กั้นที่ กั้นอะไรแล้ว สงสัยก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ มาชมดูผลงานกันซะหน่อยพี่น้อง แมคโคร SK 200 นะครับ นี่ก็น่าจะปิดแล้วแหละครับ เพราะว่านี่ก็เสร็จแล้ว ฝีมือก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนี่ย ใช้ได้นะครับ ฝีมือ การขุดการทำนะครับ ฝีมือก็ใช้ได้อยู่ แต่ตรงนี้มันไม่เรียบสักหน่อยนะครับ ไม่ปาดให้มันนั่นสักหน่อย ก็เลยแวะเข้ามาดูนะครับพี่น้อง ว่าเขาทำกันยังไง อะไรยังไงนะครับ โครงการทอผ้าไหม นี่แหละครับผม ฝีมือก็โอเคอยู่ แต่ว่ามันเป็นไอ้ดินยามแล้ง เอ้ย ยามมันแล้ง มันแล้งนะพี่น้องเนาะ อากาศบรรยากาศยามแล้ง มันก็เป็นดินเจือนๆ แต่ฝนตกลงมาเนี่ยอาจจะเจือนลงได้นะครับ ดินอาจจะไม่สวยเหมือนอย่างนี้ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม อำลาพาจากพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ